สวัสดีครับวันนี้มีธนบัตรมานำเสนอให้ชม 2 ฉบับนะครับ เป็นธนบัตร 100 บาทแบบ 10 สี ด้านหน้าธนบัตรพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ธนบัตรแบบ 14 ผลิตออกมา 3 ชนิดราคานะครับ มีธนบัตรชนิดราคา 100 บาท 500 บาท 1,000 บาท ด้านหน้าธนบัตรไม่มีแถบฟอยล์นะครับ ธนบัตร 100 บาทแบบ 14 ประกาศใช้ 29 กันยายน พศ 2537 วันที่ออกใช้ธนบัตร 20 ตุลาคม พศ 2537 ขนาดของธนบัตร 7.2 คูณ 15 เซนติเมตร เป็นธนบัตรไม่ผ่านการใช้นะครับ ราคาประเมินฉบับละ 120-150 บาท มุมซ้ายด้านบนนะครับเป็นพระครุฑผ่านะครับ ด้านล่างอักษรข้อความรัฐบาลไทย ธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายบรรทัดล่างนะครับ อักษรข้อความ 100 บาท ด้านล่างนะครับเป็นตัวเลข 100 ไทยนะครับ มุมขวาด้านบนนะครับเป็นตัวเลข 100 อาราบิก ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นลายน้ำรัชกาลที่ 9 นะครับ ด้านล่างนะครับหมวดอักษรนะครับ 5G หมายเลขธนบัตรนะครับ 0130435 ด้านบนนะครับ หมวดอักษรและหมายเลขธนบัตรนะครับเป็นตัวเลขไทยนะครับ สีของธนบัตรนะครับเป็นธนบัตรสีแดงนะครับ พลิกมาด้านหลังธนบัตรนะครับ พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 และพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นภาพเด็กนักเรียนชายหญิงนะครับกำลังเดินเข้าหาแสงสว่างนะครับ เป็นเทียนที่จุดแล้ว1เล่ม ส่วนด้านล่างนะครับเป็นหนังสือแบบเรียน ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นการเล่าเรียนในสมัยโบราณนะครับ ก็จะมาเรียนกับพระในวัดนะครับ ด้านล่างนะครับเป็นตัวเลข 100 ไทยนะครับ ด้านบนนะครับเป็นตัวเลข 100 อาราบิกแนวตั้งนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะมี ตัวอักษรนะครับ ข้อความการเล่าเรียนในบ้านเมืองเหล่านี้จะเป็นข้อสำคัญที่หนึ่ง ซึ่งฉันจะอุตส่าห์จัดขึ้นให้เจริญตรงจงได้ พระราชดำรัสรัชกาลที่ 5 นะครับ ขยายขึ้นมานะครับ เมื่อสักครู่นะครับตัวอักษรจะเล็กนะครับตอนนี้ขยายขึ้นมานะครับ นี่นะครับตรงนี้นะครับ การเล่าเรียนในบ้านเมืองเหล่านี้จะเป็นข้อสำคัญที่หนึ่งซึ่งฉันจะอุตส่าห์จัดขึ้นให้เจริญจงได้พระราชดำรัสรัชกาลที่ 5 นะครับ เป็นธนบัตร100 บาทแบบ14ไม่ผ่านการใช้นะครับ อยู่ในซองพลาสติกใสนะครับอันนี้ไม่ได้เคลือบนะครับ ธนบัตรฉบับต่อมานะครับเป็นธนบัตร100 บาทแบบ14นะครับ ไม่ผ่านการใช้นะครับราคาประเมินฉบับละ120ถึง150 บาท สีของธนบัตรเป็นสีแดงนะครับ ด้านล่างนะครับหมวดอักษรนะครับ 5J หมายเลขธนบัตร 1789758นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นลายน้ำรัชกาลที่ 9 นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาธนบัตรไปส่องกับหลอดไฟนะครับ ตอนนี้นะครับก็นำธนบัตรมาส่องกับหลอดไฟนะครับก็จะเห็นลายน้ำรัชกาลที่ 9 นะครับ ลายน้ำนะครับก็มีส่วนสำคัญนะครับช่วยในการต่อต้านการปลอมแปลงธนบัตรนะครับปัจจุบันนี้นะครับก็ยังมีธนบัตร100 บาทของปลอมนะครับ ก็ยังมีมาให้เห็นนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับ ธนบัตร2ฉบับนี้นะครับเป็นธนบัตร100 บาทแบบ14ไม่ผ่านการใช้นะครับ ราคายังไม่แพงนะครับราคาประเมินฉบับละ120ถึง150 บาทนะครับ ราคาก็ถือว่ายังจับต้องได้นะครับ ธนบัตร100 บาทแบบ14เป็นธนบัตรหมุนเวียนในสมัยรัชกาลที่ 9 นะครับ ปัจจุบันนี้นะครับจะไม่ค่อยพบเจอในระบบหมุนเวียนนะครับ ปัจจุบันนะครับก็ส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นธนบัตรในสมัยรัชกาลที่ 10 นะครับ ธนบัตรรัชกาลที่ 10 นะครับก็จะเป็นธนบัตรแบบ17นะครับ วันนี้นะครับก็มานำเสนอให้ชม2ฉบับนะครับเป็นธนบัตร100 บาทแบบ14ไม่ผ่านการใช้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอบพระคุณทุกท่านที่ชมคลิปวิดีโอจนจบ ในโอกาสต่อไปนะครับก็จะมีเหรียญกระสาบและธนบัตรมานำเสนอให้ชมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ